สวัสดีค่ะ พบกับป่านและซีรีส์ DaVinci Resolve Control Panel ค่ะ ซีรีส์ที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการใช้งานฮาร์ดแวร์ที่ใช้งานกับ DaVinci Resolve ค่ะ แล้วก็วันนี้พิเศษสุดๆไปเลย เพราะว่าป่านจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการใช้งานตัว DaVinci Resolve Speed Editor พิเศษยังไงคะ เพราะว่าตอนนี้ DaVinci Resolve ได้ออกเวอร์ชันใหม่มาซึ่งเป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด พิเศษไปกว่านั้นอีกก็คือเมื่อทุกท่านซื้อ DaVinci Resolve Studio ไม่ว่าจะเป็นแบบ Activation Key หรือว่าแบบ Dongle นะคะ ก็จะได้รับตัว DaVinci Resolve Speed Editor นี้ไปเลย เย่พิเศษสุดๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ แต่บอกก่อนเนาะว่าวันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเราก็จะพูดถึง Product Overview วันนี้ป่านก็จะเอาน้องเข้ามาให้ทุกคนรู้เลยว่าเขาขนาดเป็นยังไง ปุ่มกดยังไงนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันคีย์อะไรบ้างนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะพาเข้าไปดูใน DaVinci Resolve แล้วก็ใช้งานการตัดต่อจริงๆ แล้วก็ใช้งานกับตัวฮาร์ดแวร์นี้จริงๆเลย เรามาดูกัน และนี่ก็คือ DaVinci Resolve Speed Editor นะคะ นี่ก็คือหน้าตาของเขาขนาดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขนาดน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันในการใช้งานกับหน้า cut โดยเฉพาะนะคะ วิธีการเชื่อมต่อก็สามารถเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Type C นี้ได้นะคะ เวลาที่เราเชื่อมต่อผ่านพอร์ตนี้ก็จะสามารถชาร์จตัว DaVinci Resolve Speed Editor ไปได้ในตัวนะคะ หรือเราจะเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านบลูทูธได้นะคะ ตัวคีย์บอร์ดของเขานะคะ ก็เป็นแบบ mechanic ค่ะ เวลากดแล้วก็จะมีเสียงทำให้แบบได้ feel ในการทำงานมากเลยนะคะอ่ะเรามาดูดีกว่าว่าปุ่มกดบนตัว DaVinci Resolve Speed Editor เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แบ่งเป็นหมวดหมู่อะไรบ้าง มาดูกันค่ะ อันดับแรกก่อนเนาะ ป่านอธิบายก่อนว่าวิธีการใช้งานลักษณะการกดปุ่มใช้งานบนตัวคีย์บอร์ดนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ คือเราสามารถที่จะเลือกกดปุ่มใช้งานตามชื่อของปุ่มนี้ที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลยนะคะ เป็นการกดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็สังเกตว่าด้านข้างของปุ่มจะมีชื่อของปุ่มใช้งานอยู่ หมายความว่าถ้าเรากดสองครั้งนะคะ ก็จะเป็นการเปิดใช้งานปุ่มด้านข้างที่อยู่แต่ละปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอีกลักษณะในการทำงานหนึ่งก็คือเรากดค้างหนึ่งครั้งไว้ แล้วก็พร้อมกับการใช้ jog wheel ตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้งานในอีกลักษณะหนึ่งได้ เดี๋ยวเราจะเห็นภาพขึ้นมากกว่านี้ตอนที่เราไปทำงานในหน้าโปรแกรมเนาะนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ในแต่ละส่วนของคีย์บอร์ดนะคะ มีอะไรบ้าง ใน part แรกนะคะ ในกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มด้านบนนี้นะคะ มีอยู่ หก ปุ่มนะคะ เป็นหน้าเอ่อเป็น Cut Page Editing Tools ก็คือเครื่องมือในการตัดต่อนำคลิปมาลงในไทม์ไลน์นะคะ บนหน้า Cut ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของ Trimming Tools นะคะ ก็จะเป็นปุ่มนี้ที่มีชื่อว่า Trim Roll Slip นะคะ รวมไปถึงการปรับ duration ของ transition นะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับใส่ transition ที่ใช้กันบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น transition ที่ชื่อว่า cut dissolve แล้วก็ smooth cut ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่มของ function key นะคะที่อยู่ด้านบนนี้ เป็นปุ่มที่ช่วยสำหรับการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปิด full view ก็คือการเปิดหน้าจอใหญ่ให้กับภาพเวลาที่เราตัดต่อไปแล้ว แล้วเราจะดู preview คร่าวๆของสิ่งที่เราตัดต่อไปนะคะ การเปิดโหมด Sync Bin การเปิด Snap นะคะ การ Escape หรือว่า Undo นะคะ เราก็สามารถใช้ได้กับกลุ่มด้านบนนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่า Cam หนึ่ง Cam สอง Cam สามเนี่ยแน่นอนเลยก็คือปุ่มสำหรับการใช้งานกับ Multicam นะคะ ส่วนปุ่มที่ปุ่มยาวที่เหมือนกับ Space Bar ตรงนี้แน่นอนก็คือเป็นปุ่มสำหรับการกด Stop แล้วก็ Play คลิปนะคะ กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มที่ใช้งานสนุกมากเลยนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Search Dial ค่ะ จะมีทั้งปุ่มห้าปุ่มด้านบนนี้ แล้วก็มี Jog Wheel ตรงนี้ การเลือกใช้ Jog Wheel เราสามารถกดเปลี่ยนโหมดด้านบนนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็คือ Shuttle Jog Scroll ซึ่งมีผลในการเลือกหา Cutting ใน Timeline ของ DaVinci Resolve ค่ะ ก็เราสามารถเลือกใช้งานได้
โอเค เดี๋ยวป่านจะมาลองเริ่มตัดต่อจริงกับโปรเจกต์ใน DaVinci Resolve นะคะ แล้วก็วันนี้พิเศษมากอีกแล้วค่ะ ก็คือป่านจะมาลองใช้กับ DaVinci Resolve ภาษาไทยนะคะ เพราะว่า DaVinci Resolve ภาษาไทยเนี่ยมาพร้อมกับเวอร์ชันสิบเจ็ด ที่เพิ่งออกมาใหม่เลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าทำงานยังไง โอเค
ขอบคุณที่ติดตามคลิปของเรานะคะ ถ้ามีคำแนะนำหรือว่าอยากให้คอนเทนต์เรื่องหน้าของเราเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์มาเลยที่ด้านล่างค่ะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่ YouTube Channel ของเรารวมถึง Facebook Fanpage Digital O Z ค่ะ กด Follow แล้วก็กด See First เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ป่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ